เอาบอส
มาครับบอสมาช่วยมันรู้ความผิดของมันเถอะครับนี่เป็นสิ่งที่มันสมควรโดนแล้วครับเป็นแค่ลูกน้องแต่ก็ไม่ฟังบอสเลย
ใช่ครับใช่สั่งสอนไม่ได้ตามที่ต้องการเลยครับบอสทุกคนในที่นี้ไม่มีใครไม่เห็นด้วยกับบอสเลยนะครับ
จัดการไปเลยครับ
เอาเลยครับบอส
เอาเลยครับ จัดการมันเลยครับ
เอาเลยบอส
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่เหมือนมันที่มันทำกับบอสครับ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับเต็มเลยครับ
เฮ้ยเอามาดีครับบอส
เฮ้ยโดนนะดิเอาอีกครับเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกบอส
เอาอีกเลยครับบอส
เอาอีกครับ เอาอีก
เอ้ยมึงอ่ะ
เอ้ ยเอาอีกครับเอาอีกเอา
เอาอีกบอส
เออ
อีกเอาอีกแค่นี้มันไม่เจ็บครับ
ให้มันได้รู้ครับบอสจัดการมันเลย
เอาเลยบอส
เฮ้ย
บอส
เฮ้ย เฮ้ย
บอส
เอาอีกบอสเฮ้ย
บอส
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอีก
เฮ้ย
เอาอีกครับ
สุดยอดเลยครับบอส
มันสมควรที่โดนแบบนี้นะบอส บอสเขาสุดยอดเลยครับ
บอสสุดยอดเลยบอส
บอสเป็นวันที่สุดผมชอบมากบอส
บอสโคตรเท่เลยผมโคตรชอบบอสอ่ะ
โคตรหล่อนี่แหละเขาเรียกถึงเรียกว่าบอส
ยอมเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาเอาบอส
มันจะตายจริงนะถอยถอยอันนี้ไม่เกี่ยว
บอสบอสบอสถาม
ผมไม่ได้ทำนะ
บอสถามนะครับ
ถอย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 ไม่เกี่ยวไปไปแยกย้าย
เอาบอส เกี่ยวนะบอสนะ ผมไม่เกี่ยวนะบอส
เฮ้ย ราเชน เป็นอะไรวะ ใครก็ได้เรียกโรงพยาบาล เรียกโรงพยาบาลที เรียกโรงพยาบาลเรียกโรงพยาบาลใครก็ได้เรียกโรงพยาบาล
น้องจอมเป็นอะไรหรือเปล่าครับ